โอมชานติ วันนี้วันที่สองเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกได้มาที่นี่ที่จะอยู่ในการจดจำและเผาบาปของลูกออกไป เพราะฉะนั้นให้ใส่ใจอย่างเต็มที่เพื่อที่โยคะสติปัญญาของลูกจะไม่ได้อยู่อย่างไร้ผล คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ กิเลสที่ละเอียดอ่อนอันใดสร้างความยากลำบากบางอย่าง ในตอนจบ คำตอบ ถ้ามีแม้แต่รูปแบบที่ละเอียดอ่อนของกิเลสของความโลภ ถ้าลูกเก็บรวบรวมหรือเก็บบางสิ่งไว้กับลูกด้วยความโลภ ลูกนั้นก็จะจดจำสิ่งนั้นในตอนจบ และก็สร้างความยากลำบากบางอย่าง นี่แหละทำไมบาบาพูด ลูกๆ อย่าได้เก็บสิ่งใดไว้กับลูก ลูกจะต้องล้อม ความคิดทั้งหมด แล้วก็สร้างนิสัยในการที่จะอยู่ในการจดจำพ่อ เพราะฉะนั้นให้ฝึกฝนที่จะอยู่ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ในเวลาในการนั่งที่จะจดจำพ่อ สติปัญญาของลูกไม่ควรที่จะเล่ร่อนไปที่นั่นที่นี่ แม้นเพียงน้อยนิด ให้สะสมรายได้ของลูกอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ให้การจดจำของลูกเป็นเช่นที่ มีความเงียบสนิท จุดที่สองเพื่อที่จะรักษา ร่างกายของลูกให้มีสุขภาพดี อย่าได้นินทา อยู่กับมิตรสหายของลูกเมื่อลูกนั้นท่องเที่ยวไปทั่ว แต่จงรักษาตัวลูกเองให้เงียบๆและแข่งขันอยู่ในการจดจำของพ่อ รับประทานอาหารของลูกในการจดจำของพ่อ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ จากสติปัญญา ของลูกที่ได้มีศรัทธาแล้วก็จบสิ้นใหญ่แห่งความคิดที่อ่อนแอต่างๆ ความคิดที่อ่อนแอจะปรากฏขึ้นมาในลูกๆส่วนมากจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ พวกเขาคิดฉันไม่ได้รู้ ไม่ว่าบางสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ หรือว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความคิดที่อ่อนแอเหล่านี้จะมาเป็นกำแพง และ ความสำเร็จนั้นก็จะถูกซ่อนไว้อยู่เบื้องหลังกำแพง มายานั้นจะปั่นใยของความคิดไร้สาระ แล้วลูกนั้นก็จะติดกับอยู่ในใยนั้น เพราะฉะนั้นให้สติปัญญาของลูกมีศรัทธาในการที่จะมาเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ และในการที่จะมีสิทธิกำเนิดในความสำเร็จของลูก และขณะเดียวกันจบสิ้นความคิดที่อ่อนแอ คติพจน์จงเก็บรักษาดวงตาที่สามของลูก ดวงตาแห่งภูเขาไฟของลูก ให้เปิดแล้วมายานั้นก็จะไหลพลัง อัจฉะโอมชานติ